ผีซ่องเมืองกาญจน์ แรงดึงดูดจากความมืดมิด ค่ำคืนนั้น มืดสนิท ดวงจันทร์เสี้ยวถูกเมฆบดบัง จนเหลือเพียงแสงดาวริบหรี่ ถนนสายรองในตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เงียบสงบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร กลุ่มของวัยรุ่น3คน คือ นัท โจ้ และมิก จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ริมทาง พวกเขากำลังมองไปยังอาคารเก่าแก่ทรุดโทรมขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า อาคารนั้นคืออดีตสถานบริการทางเพศที่เคยรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุดเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ปิดตัวลงอย่างเป็นปริศนาและถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ผู้คนในพื้นที่เรียกขานสถานที่นี้ว่า สุสานโสเภณี โดยเสียงร่ำลือถึงความเฮี้ยนและความอาฆาตของดวงวิญญาณหญิงสาว ที่ว่ากันว่าเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานอยู่ในนั้น เอาจริงดิพวกมึง กูว่ามันไม่ค่อยน่าสนุกแล้วว่ะ นัทหัวหน้ากลุ่ม เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจเท่าที่ควร แม้ปากจะพูดอย่างนั้น แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความท้าทาย โจ้ ผู้มีร่างกายใหญ่โตกว่าเพื่อน ยกกล้องวิดีโอขึ้นตั้ง ใจเสาะว่าไอ้นัทพวกเรามาถึงนี่แล้วนะ เราต้องทำคลิปพิสูจน์ให้คนดูเห็นว่าที่นี่มันดุจริงไหม โจ้เป็นคนกระหายการเป็นที่รู้จัก เขาอยากให้คลิปท้าผีของเขามียอดวิวถล่มทลาย ส่วนมิก น้องเล็กสุดในกลุ่ม ได้แต่สวมพระคล้องคอแน่น ก้มหน้ามองผืนไม่กล้าสบตาอาคารที่มืดมิดนั้นเลย พวกเขามีอุปกรณ์พร้อม ทั้งกล้อง ไฟฉาย และที่สำคัญที่สุดคือ ความคะนองตามประสาวัยรุ่น ที่อยากลองของ และการพิสูจน์เรื่องราวจากตำนานที่เล่าขานกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
เข้าสู่เขตอาถรรพ์กำแพงรอบอาคารมีร่องรอยการพังทลายอย่างเห็นได้ชัด นัดส่องไฟฉายนำทางเข้าไปตามซอกตึกที่เต็มไปด้วยวัชพืชและเศษซากปรักหักพัง บรรยากาศภายในเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่อากาศภายนอกค่อนข้างอบอ้าว นี่มันเหมือนอยู่ในหนังผีเลยว่ะ โจพูดพลางเปิดกล้องบันทึกภาพทุกซอกมุม มือของเขาแม้จะมั่นคง แต่เหงื่อก็เริ่มซึมออกมา ทันใดนั้น เสียงลมประโชกพัดมาวูบใหญ่ ทั้งที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนั้น เสียงนั้นไม่ได้มีแค่เสียงลม แต่มันมีความรู้สึกเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ไม่สามารถจับใจความได้ดังแว่วมา มิกสะดุ้งสดตัว เขาหยุดเดินและจ้องมองไปยังห้องชั้นล่างที่มืดมิดห้องหนึ่ง พวกมึงได้ยินอะไรไหมวะ เสียงลมมั้ง นัดพยายามทำใจกล้า แต่โจ้ผู้กำลังถือกล้องกลับส่ายหน้า ใบหน้าของเขาซีดลงเล็กน้อย ไม่ใช่เสียงลมว่ะ มันเหมือนเสียงคนครวญเพลง พวกเขาพากันเดินต่อเข้าไปยังโซนด้านใน ซึ่งเป็นห้องเรียงรายจำนวนมาก สภาพห้องแต่ละห้องมีแค่เตียงเก่าผุพัง และร่องรอยคราบสกปรกที่ติดอยู่บนพื้นและผนัง ทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งไว้เมื่อวานนี้เอง แม้จะผ่านไปกว่า 30 ปีแล้วก็ตาม เมื่อพวกเขาเดินผ่านห้องสุดท้ายไป กลิ่นอะไรบางอย่างก็โชยมา กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่า แต่เป็นกลิ่นหอมของดอกไม้เก่าๆ ผสมกับกลิ่นอับชื้น และกลิ่นคาวบางอย่างที่คล้ายเลือดจางๆ กลิ่นอะไรวะเนี่ย นัดบ่น โจ้ส่องไฟที่ผนังเก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เขาเห็นรอยสีแดงเข้ม เหมือนสีเลือดที่แห้งกรังเป็นวงกว้าง เขาเพ่งมองใกล้ๆ นี่มันรอยเลือดจริงๆว่ะโจ้ พึมพำ
เสียงจากอดีตที่โหยหวน พวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสองของอาคาร บันไดไม้เก่าส่งเสียงดังแอดแอดแอดทุกครั้งที่ย่ำเท้า ราวกับเป็นการปลุกบางสิ่งที่กำลังหลับใหล ชั้นสองดูจะยิ่งทรุดโทรมและเต็มไปด้วยพลังงานที่หนักอึ้งกว่าชั้นล่าง นัดเดินไปเปิดประตูห้องหนึ่งที่ประตูถูกแง้มไว้ ภายในห้องนั้นดูเหมือนจะเป็นห้องทำงานหรือห้องเก็บของ โจ้ใช้กล้องส่องเข้าไปในห้อง และทันใดนั้น กล้องของเขาก็ดับลง ทั้งที่เพิ่งชาร์จแบตมันเต็มร้อย เชี่ย กล้องดับว่ะ โจ้บ่นอย่างหัวเสีย เขาพยายามจะเปิดกล้องหลายครั้งแต่ไม่ติด ในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจเรื่องกล้อง มิกซึ่งยืนอยู่ท้ายที่สุดของกลุ่ม ก็ชี้มือสั่นแทวไปยังมุมห้องโถง นั่น นั่นอะไรเนี่ย ทุกคนหันตามไปทันที สิ่งที่พวกเขาเห็น คือเงา ร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ที่มุมมืด ร่างนั้นสวมชุดเดรสสีแดงเก่า ผมยาวปรกไฟหน้า เงาของเธอทอดยาวบิดเบี้ยวไปตามผนังที่ฉาบปูนไม่เรียบ เงาไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ความรู้สึกที่ส่งออกมานั้นหนักหน่วงจนน่าอึดอัด นัดทำไฟฉายหลุดมือ ไฟฉายกลิ้งไปตามพื้น ส่งแสงวาบไปมาตามจังหวะที่มันหมุน ทำให้เงาของหญิงสาวนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเคลื่อนตัวตามแสง ผี มิกพึมพำเสียงสั่น โจผู้ใจกล้ากลับยืนแข็งทื่อ เขาพยายามจะวิ่งแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ แล้วเสียงโหยหวนก็ดังขึ้น เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้นและความอาฆาต มันไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่มันคือเสียงร้องไห้แบบขาดใจตาย ของหญิงสาวหลายคนรวมกันดังมาจากทุกทิศทุกทางในอาคาร พวกมึง พวกมึงมาทำไม เสียงหนึ่งที่ดังกว่าเสียงยืน เหมือนดังอยู่ข้างหูของนัท นัทตัวสั่น เขาเห็นรอยเลือดที่แห้งกรังบนผนังห้องที่เขาเปิดประตูเข้าไป จู่ๆ ก็มีน้ำสีแดงฉาน ไหลเยิ้มลงมาจากรอยนั้น ราวกับเลือดสดๆ
หนีตายและความสูญเสีย ภาพที่เห็นทำให้ทั้งสามคนสติแตก พวกเขาไม่สนใจสิ่งใดอีกแล้ว โจ้เป็นคนแรกที่ได้สติและออกวิ่งนำไปก่อน เขาวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต มิกวิ่งตามติดๆ ส่วนนัทวิ่งตามมาเป็นคนสุดท้าย ขณะที่นัทกำลังวิ่งลงบันได เขาหันไปมองข้างหลังแวบหนึ่ง เขาเห็นร่างของผู้หญิงชุดแดง ลอยลงมาจากด้านบนอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเธอขาวซีด ดวงตากลมโบ และริมฝีปากฉีกยิ้มที่น่าขนลุก นัทกรีดร้องสุดเสียง และรีบวิ่งตามเพื่อนไปทันที พวกเขาวิ่งผ่านทางเดินเดิม ผ่านห้องที่เคยได้กลิ่นคาวเลือด เมื่อมาถึงประตูทางออกที่เป็นซอกตึก โจและมิกก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องเตรียมออกรถ แต่แล้ว ขณะที่นัทกำลังจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกับโจและมิก เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบ จับที่ข้อเท้าอย่างแรง มันเป็นแรงดึงที่หนักหน่วง ราวกับถูกดึงลงสู่พื้นดิน นัทล้มคว่ำลงกับพื้น เขาหันไปมองไม่เห็นมีอะไร แต่ความรู้สึกว่าถูกจับยังคงอยู่ ช่วยด้วย พวกมึง ช่วยกูด้วย นัทร้องลั่น โจ้เห็นเพื่อนล้มก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความกลัวครอบงำจนเกินกว่าจะช่วยได้ เขาตัดสินใจบิดคันเร่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้นัทอยู่ข้างหลัง เสียงมอเตอร์ไซค์ดังห่างออกไปเรื่อยๆ จนเงียบไปในที่สุด นัทพยายามจะลุกขึ้นอีกครั้ง แต่แรงดึงที่ข้อเท้าแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาตะโกนเรียกเพื่อนอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังอยู่ข้างๆหูของนัท ไม่ต้องกลัวนะ มาอยู่กับพวกเราสิ นัทเงยหน้ามองไปยังอาคารเก่าที่เขาจากมา สิ่งที่เขาเห็นคือร่างของผู้หญิงชุดแดงหลายสิบคน ยืนเต็มหน้าต่างชั้นสอง พวกเธอมองมาที่เขาด้วยแววตาว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้นมีความหิวโหยบางอย่างแฝงอยู่ นัทกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่แรงดึงนั้นแข็งแรงเกินกว่าเด็กหนุ่มจะต้านทานไหว ภาพสุดท้ายที่โจ้และมิกจำได้ ก่อนที่จะไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของนัทอีกเลย คือเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและขาดห้วงของเพื่อนรัก ที่ดังแว่วตามมากับสายลมในคืนที่มืดมิด เสียงที่เงียบหายไป พร้อมกับความลับทั้งหมด ในสุสานโสเภณีที่ยังคงตั้งตระหง่านอย่างน่าสะพรึงกลัว ณเมืองกาญจน์แห่งนั้น